เกมเริ่มอีก90 นาทีมาดูว่าแต้มจะไปอยู่ฝั่งไหน เลยแล้วก็ทักทายชนินก่อนเลยครับมา
เปิดฉากมาหาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เติมขึ้นมาได้จังหวะแรกก็ซัดเองทันทีเลยครับสราวุธมาสุข โอ้เงยหน้าเล็งประตูเลยครับเจตนาจะ ส่องให้ชนินไส้ต้องออกแรงครับแต่ว่าบอลโด่งเกินไป
จิตปัญญาไหลให้มาที่จิระได้เลงแล้วเบิ้ลมาเสาโฉบมาเปลี่ยนทางแล้วก็เสาสองโอ้โหอเล็กซ์ไปลื่นซะก่อนครับว่า โอ้โห
บอลโต้ขึ้นมาจังหวะแรกเกือบได้ประตูเหมือนกันครับ จังหวะผ่านเข้ากลางของจีระโอ้โหแทบไม่โดนเลยด้วยซ้ำนะครับสุรเชษฐ์แต่ว่า เป็นกำพลเลยครับที่ปัดแล้ว กระชอกไปเสาสองนะครับอเล็กซ์ไปถลำครับก็เลย โดนดีดทิ้งมาได้ครับ
เบิ้ลลงพื้นอเล็กซ์เร็วนะครับผ่านด้วยอเล็กซ์ซัด
ยิงตามน้ำเลยครับ แต่ว่าไม่เข้ากรอบ มาแล้วครับโอกาสแรกของอเล็กซ์เวสลีย์ ก็ต้องยิงนะครับไม่มีใคร ตามขึ้นมาช่วยทันแล้วครับ ซัดทันทีแต่ว่าก็ยัง หักมากไปเองครับ
โดนดักมาได้โดยซาโตชิแล้วนอกหกเข้ามาในอย่างนี้โอกาสทางจิตปัญญาอ่านได้ซ้ายของจิตปัญญา
โอ้โหยิงได้หนักเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ โอ้โหลูกนี้ถ้าเข้าเป้านี่น่าสนใจเลยครับ ดูครับจิตปัญญาที่สุดพลิกทีเดียวหลุด3มาเลยนะครับเราได้ยิงตรงหัวกระโหลกครับ แต่ว่าก็ เช็คระยะอยู่แล้วนะครับกำพลปฐมธกุลครับ นะครับตามมาเช็คเสาแล้วนะครับ
ได้ทักทายคืนบ้างครับทางชัยนาทยัง 0-0 อยู่ โจแต่เขื่อนบางทางได้ <laughs> โจแต่เขื่อน ตามมุดตามดัน แล้วมองว่าลีทักฟาวโอ้โห
จังหวะเข้าเบียดของโจไดเคือนนี่ ไม่ฟาวนะครับโอ้โหแต่ไปฟาวจังหวะหลังลีทักอ้าว
อ้าว
โอ้โห โดนไล่ออกไปแล้วครับลีทัก โอ้โหตอนแรกนี่ควักใบเหลืองครับ แล้วตามมาด้วยใบแดงไม่ได้มีใบเหลืองติดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับลีทัก
เหมือนจะพูดสักคำนะครับรู้อธิบายว่าอาจจะพูดคำหยาบใส่เขานะครับ
ครับ โอ้เป็นเรื่องเลยครับ
พูดถึงอธิบายบ้างจะพูดภาษาคำหยาบนะครับ
ครับ
คืออาจจะไปสบถใส่ผู้ตัดสิน
คือแบบนี้นี่ต้องทั้งหนึ่งเหลืองทั้งหนึ่งแดงไปเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ นัดหน้านี่โดนแบนแน่ๆนะครับ เนี่ยคือ นี่ครับฟาวตรงนี้ครับโอ้โหพอล้มลงไปแล้วไม่ได้ฟาวเนี่ยไปใช้แขนช่วยแล้ว
ฟาวล์แล้วไม่เหลืองไปทุบพื้นแสดงอาการที่เหมือนทุบบอลนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ไม่พอใจแต่ว่าจังหวะนั้นต้องเมื่อกี้ไม่ได้มองว่าหันมาพูดอะไรก่อนที่เดินจาก ที่มองทางด้านกล้องเราก็พูดอะไรออกไป
คือตอนแรกเหลืองจาก พฤติกรรมการทุบพื้นนะครับไม่ยอมรับคำตัดสินแล้วหันมาสบถ
ครับ
พอหันมาสบถก็ผู้ตัดสินชักใบแดงให้เลย
ทีนี้ชัยนาทมาแล้วครับโอ้โหแล้วก็ จบไม่คมเอง เป็นจิตปัญญาที่สุดนะครับ
กดไม่ลงครับจิตปัญญาได้ยิงแบบไม่จับ โอ้โหเอาละครับ ต้องเล่น โดยผู้เล่นน้อยกว่า เจ้าถิ่น ครึ่งชั่วโมงครับสำหรับนครราชสีมาครับแล้วก็เกือบ โดนทันทีเหมือนกันนะครับโอ้โห ไหลมานี่ เน่งๆคนเดียวเลยครับในกรอบเขตโทษแล้วด้วยนะครับจิตปัญญากดไม่ลงครับโอ้แฟนชัยนาทนี่ เสียดายกันใหญ่
เลือกฝ่าเองฝ่าแล้วไหลมาให้กับทางจิตปัญญาที่สุด
โอ้โหโด่งอีกแล้วครับวันนี้ จิตปัญญาหาเป้าไม่เจอครับ โอ้โห นี่แฟนชัยนาทเริ่มหงุดหงิดแล้ว โอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างไปหน่อยครับจิตปัญญาที่สุด ไหลเลือกมาที่จิตปัญญานะครับโอ้โห แล้ว ซัดลูกนี้นี่เหินเยอะครับ โด่งไปเลยนะครับดูครับโอ้โหแรงอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราดูจังหวะปั๊มของสุรเชษฐ์ไม่ฟาวนะครับ ไม่ได้หงายปุ่มนะครับแต่มาเล็กครึ่งแรกนี่ทด3นาทีเลยนะครับมีเวลาครับอนิศักดิ์ให้ไปแล้วชิงแล้วยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับ พอเริ่มเข้าสู่ช่วงทดเวลาครับอเล็กซ์เวสลีย์มาโยลิโนครับ โอ้โหทำประตูให้กับชัยนาทฮอร์นบิล สกอร์ขึ้นนำ 1-0 ครับได้เปรียบทั้ง สกอร์แล้วก็ผู้เล่นแล้วครับชัยนาท เอาไม่อยู่ครับเกมรับนครราชสีมามาสด้าเจอบอลชิ่งเร็วนะครับจังหวะเดียวครับ ให้ดีจริงๆครับ จากอดิศักดิ์ มาที่รัชพลนะครับ เคาะทีเดียว หลุดเลยครับแล้วไม่ต้องจับเลยครับอเล็กซ์เวสลีย์ ตวัดหักข้อกำพลก็ได้แต่ มองตามเลยครับ ได้ผลครับชัยนาทที่พยายามจะเร่งเอาให้ได้ก่อนจบครึ่งนะครับ
ราชพล หรือฝืนเกินไปโอ้โหแต่ก็เกือบจะกลายเป็นดีครับว่า
ยกมือขอโทษเพื่อนด้วยนะครับแต่เกือบเป็นประตูครับราชพลนาวันโน จังหวะตัดก็ เจตนาอาจจะยกไปให้อเล็กซ์นะครับเหลือบมองอเล็กซ์ครับแต่บอลลึกลึกแต่เกือบมุดใต้คานเลยครับโอ้โหกำพล ยังถอยทันนะครับ ปัดทิ้งข้ามคานไปหวุดหวิดเลย
มาเป็นลูกเตะมุมของชัยนาทนะครับแต่เขื่อนที่ฉกได้ฉกแล้ววางธงไม่ขึ้นอย่างนี้ครับโอกาสทองของทางจิตปัญญาที่สุดโนตัวซ้ำก็ถลำยังได้อยู่สุรเชษฐ์
ข้ามคานไปอีกครับ โอกาสทองของชัยนาทที่จะทิ้งห่างเป็น 2-0 ครับ2จังหวะซ้อนๆครับโอ้โหแต่ไม่เฉียบขาด หลุดตั้งแต่ครึ่งสนามเลยนะครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเพราะว่าจิตปัญญา จังหวะบอลออกจาก เท้าเพื่อนนี่ยังไม่ข้ามแดนมานะครับโอ้โหแต่ว่า ยิงไม่ผ่านมือกำพลครับ แล้วสุรเชษฐ์จังหวะซ้ำแบบสุดเหยียดก็กดไม่ลงอีก โอ้โหนี่จิตปัญญาที่สุดครับ ต่างป้อมเปิดมาแล้วครับณัฐวุฒิเสาไกลแย่มาแล้วโอ้โหตุ้งตะข่ายครับ 1-1 โอ้โหกลับมาได้ครับนครราชสีมา โอ้โห มาเล็กเยาวาหาบครับ สอดมาจากด้านหลังครับแล้วจิ้มลูกนี้เข้าไปครับ โอ้ได้เฮเลยครับแฟนๆทีมเยือนสวัสดิ์ครับ โอ้10 คนของนครราชสีมามาสด้าครับ ตีเสมอได้ต้องชมสราวุธมาสุขเลยครับที่โอ้โหเร็วจริงๆนะครับตามมาทัน แล้วไหลย้อนกลับมาให้กับ ณัฐวุฒิชนะชาญครับทิ้งไป ติดประมาทครับจิระเจริญสุข โอ้โห คงไม่คิดว่ามาเล็กจะมาได้เร็วแล้วก็มาได้ ถึงบอลพอดีเลยครับ แค่บางๆไว้ครับไม่ยอมหุบเข้ามาเตะสกัดครับ โอ้โหบางหลวมนิดเดียวเสร็จเลยครับมาเล็ก พุ่งเข้ามาจิ้มลูกนี้เป็นประตูที่2ในไทยลีกของมาเล็กฤดูกาลนี้
ก็เป็นอเล็กซ์ที่ได้ปั่นเหมือนจะชนะกำแพงนี่ครับ บอลจะฮุกโดนกำแพงก็เลยเชิดข้ามคานนิดเดียว
นี่ถ้าไม่โดนกำแพงซะก่อนมีสิทธิ์จะเข้ากรอบเลยนะครับ ยังเป็นลูกตั้งเตะของชัยนาทอยู่ เนี่ยครับไปฉลับกำแพงจริงนะครับแล้วทำให้บอลเหินขึ้นมาอีกนิดนึงเลยครับ เลยข้ามคานไป
ไหลเข้าในเล่น 1-2 กาเล็กซ์เวสลีย์โอ้โห ยังไม่ได้กีฬามาใหม่กีฬามาเทนี้กำพลขึ้นไม่ถึงก็ยังไม่ได้โอ้โห
โอ้เหลือเชื่อครับ2จังหวะซ้อนๆของอเล็กซ์โอ้โหไม่เป็นประตูได้ยังไงครับ
โอ้โห ต้องถามเทพีแห่งโชคแบบนี้ โอ้ย
โอ้โหนี่บ้านชัยนาทแท้ๆครับ ดูนะครับ สับไกลลูกนี้จากหน้าหัวกระโหลกครับเสาโครมเบลเลอร์เลยนะครับได้แต่ดูแล้วครับกำพลแล้วตามเข้ามาในกรอบเขตโทษโมงอีกทีอเล็กซ์กำพลเนี่ยหมดสิทธิ์รับไปแล้วครับโอ้โหจะไปโขกกดมากไปครับ ไปกดลงพื้นหนักก็เลยบอลเด้งข้ามคานครับทั้งที่ไม่มีใครจะตามมาหยุดได้อยู่แล้วนะครับ
คือจังหวะแรกเนี่ยโดนเสายังพอ ว่า
พอทำใจ
ครับพอที่สองนี่โอ้โห ด้วยเท้าขวาแหละครับของณัฐวุฒิ
โอ้โหบอลมีฮุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับณัฐวุฒิชนะชาญ มีทีเด็ดกับการวางเท้ายิงฟรีคิกแบบใส่ๆเหมือนกัน ขวดลูกนี้โอ้โหถ้า เข้ากรอบนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ลูกสวิง หนีเสาออกไป
แล้วก็จบเกมไปด้วยว่าโคราชทำได้
โอ้โหแบ่งแต้มกันไปแบบสนุกเลยครับ1-1นะครับ